สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ จบภารกิจ 7 วันนะ 6-7 วันที่หนองคายนะครับ กลับมาสู่ที่ตั้งนะฮะที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอศรีธาตุแล้วนะครับผมก็ปฏิบัติงานตามปกตินะครับ ก็เมื่อกี้นะครับก็ไปอัปเดตบรรยากาศนะครับ ที่จำปาดงนะครับ อยู่ที่ค่ายนะเอ็มก็จะถ่ายคลิป มาเมาะแม่แม่นะครับฝาก FC ดูเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมวันละคลิป 2 คลิปนะครับ ส่งการบ้าน YouTube หน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็ไปอัปเดตนะไปอัปเดต บรรยากาศที่จำปาดงนะครับ ป้าแตนเนาะเห็นคลิปป้าแตนก็พูดถึงพ่อกับแม่นะครับ เนาะก็ปู่กับย่าเนาะก็เห็นว่าเอาเสื้อนะครับ เสื้อกันหนาวที่ ใส่แล้วนะครับ เสื้อหนาวที่ใส่แล้วที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับแม่มอบให้ป้าเนาะ ด้วยช่วงนี้เนาะหน้าหนาวแล้วป้าก็มีเสื้อผ้าเยอะนะครับ ป้าก็ใส่แล้วป้าก็แบ่งปันให้กับ ตาชาญนะฮะ แล้วก็ยายสมควร แล้วก็ปู่ผองย่าพานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผู้หลัก ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อายุเยอะแล้วด้วยอากาศหนาวนะครับ ก็แบ่งปันเนาะเสื้อผ้า ของป้าที่ FC มอบให้ก็เยอะนะครับ ก็ได้บุญต่อบุญไปนะครับ ผมก็อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับ กับทุกท่านนะครับ ก็อัปเดตเนาะ ก็มีศาลานะศาลาก็ติดตั้งโคมไฟเรียบร้อยนะ ที่ เอ็มไปซื้อกับป้าแล้วก็แอดแอนนะวันนั้นที่โฮมโปรสกลนครนะครับ โคมไฟสุดหรูนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ติดตั้งโดย ช่างมืดแล้วก็ช่างบาวานานะลุงช่างนะแล้วก็มีติดคิ้วนะติดคิ้วนะครับ คิ้วศาลาก็สวยงามมากนะเป็นฝ้าหลุมนะฝ้าหลุม สวยงามอย่างนี้เลยนะครับผม ก็จบภารกิจนะที่หนองคายนะก็ไปอัปเดต มีโอกาสก็อัปเดต บรรยากาศที่จำปาดงแล้วก็เตรียม ต้อนรับ FC นะครับช่วงปีใหม่นะครับมีดอกมงดอกไม้ขึ้นมาสวยงามนะดอกคอสมอสออกดอกสวยมากนะคอสมอสนะครับ กำลังเป็นดอกเลยนะครับ ก็ใครที่ สะดวกนะครับ หรือว่าผ่านไปผ่านมาหรือว่าเดินทางกลับ ภูมิลำเนานะครับ ทางนู้นก็สามารถแวะกราบไหว้องค์ปู่นะครับแวะถ่ายรูปแวะทักทายให้กำลังใจลุงป้าได้นะครับ ผมอยู่ที่ จำปาดงนะครับ ผม ก็อัปเดตประมาณนี้เนาะคิดเห็นอย่างไรนะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเอ็มให้ดูบรรยากาศที่ทำงานนะครับ ก็อย่าถ่ายเมาะๆแม่ๆอย่างนี้ตลอดไปนะฝาก FC เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ แก้ว
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้ออ้าย
หมออยากจะบอกคุณชัยพลว่า คนรักของคุณอาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน สิ่งที่จะช่วยต่อชีวิตเขาได้มีสิ่งเดียว คือกำลังใจ
อ้ายจ๋า น้องขอโทษอ้ายหลายๆเด้อ ที่ผ่านมา น้องบ่เคยบอกอ้ายเลย ว่าน้องเป็นหยัง แต่น้องอยากขออ้ายได้บ่ อ้ายอย่าถิ่มน้องเด้อ
อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย